เดี๋ยวเราจะมานับให้ดูกันนะว่ามีทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ บนโต๊ะนี้นะแบบมันเยอะมาก แล้วก็
ฝากเพื่อนๆกดปุ่มติดตามและกดปุ่มกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากพวกเรา Mew Mook Channel
สวัสดีค่ะพบกับแม่เหมี่ยวอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแม่ก็จะมาเปิดกล่องเปิดกุเปิดคลังสกุชชี่ของแท้นะคะ ที่มีทั้งหมดนะตามที่เพื่อนๆขอมานะคะ ว่าพี่หมิวน้องมุกมีสกุชชี่ทั้งหมดกี่ชิ้นนะคะ แต่วันนี้แม่จะมาเปิดให้ดูของแท้ค่ะ ที่มีทั้งหมดตอนนี้นะคะว่าทั้งหมดแล้วมันจะมากขนาดไหนนะคะ วันนี้แม่จะพาเพื่อนๆมาดูกันเลยทีละชิ้นเลย แล้วก็จะมานับให้ดูกันเลยค่ะว่าพี่หมิวน้องมุกนะ มีเยอะแค่ไหนนะคะ ตามมาดูกันเลย อันนี้ก็จะเป็นกล่องแรกนะคะที่แม่เอามาให้ดูนะคะ ในนี้ก็จะเป็นกล่องที่หมิวเก็บสกุชชี่ไว้ส่วนหนึ่งนะ อันนี้ก็จะมีเป็นสกุชชี่ที่ สะสมไว้ตั้งแต่แรกๆอะค่ะ ก็จะมีแบบว่าเป็นตัวอัปปาก้าอะไรอย่างนี้นะ เดี๋ยวแม่ออกมาให้ดูก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะมานับให้ดูนะว่ามีกี่ชิ้นนะคะอัปปาก้า แล้วก็อะไรอะแพนกวินปะนี่ของไอบูม ก็เลยนะคะ ตอนนี้แม่ก็เริ่มจะรู้จักสกุชชี่มากขึ้นนะ เพราะว่า ตั้งแต่พี่หมิวกับน้องมุกเริ่มเล่นแม่ก็เริ่มจะรู้จักบ้างนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นถั่วคิวตี้ แล้วก็แตงโมของป้าประภานะคะ แล้วก็เดี๋ยวเทเลยดีกว่า นี่นะจะเป็นในกล่องนะคะ แล้วก็จะเป็นเป็ดซูเปอร์ดัก อันนี้ของน้องเฟย์ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพีช อันนี้พีชของอะไรอ่ะ แม่จำไม่ได้ว่าพีชของอะไร ของไอบูมหรือเปล่า นี่นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น เค้กอันเล็กๆกันน่ารักดี อันนี้จะมีแท็กด้วยปะ นี่นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นของ ชวานเองนะคะ ของร้านพี่กิฟเนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นคิตตี้ อันนี้ก็ได้มาจากร้านพี่กิฟเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นมินิพีชนะคะ ลูกเล็กๆ อันนี้สะสมนานมากนะ ตั้งแต่แรกๆที่พี่หมิวเริ่มสะสมแม่ก็ซื้อเป็นชิ้นนี้ให้นะ ที่ซื้อชิ้นเล็กเพราะว่ามัน แพงไงราคาเนาะ อันนี้นะ โอเค ตรงนี้ก็ออกมาหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราหยิบตรงข้างล่างมาให้ดูแล้วกัน ข้างล่างก็จะมีเป็นนี่ กล่องนี้ มันเยอะมากอ่ะ อันนี้นะคะก็ จะเป็นที่ได้มาจากร้านลีโอ toys ด้วยนะคะ นี่นะ แล้วก็จะมีซื้อบ้างนะ นี่นะก็จะเป็นปลาวาฬปะ ปลาวาฬดอลฟี่ปะคะ แล้วก็จะเป็นตัวนี้ชิ้นใหญ่มากแม่ชอบมากอันนี้ของแบรนด์น้องเฟย์นะคะ จะเป็นหัวกะโหลกผีที่หน้าตาบ้องแบ๊วคิขุมากนะอันนี้นะ เดี๋ยวขอวางไว้มุมนี้นะคะ ชิ้นใหญ่แล้วก็ตัวนี้ยังไม่ได้รีวิวเลยอ่ะ เดี๋ยวรอรีวิวนะคะเร็วๆนี้นะ จะเป็นตัวหนึ่งที่แม่ชอบมาก มันเหมือนตุ๊กตากิโมโนนะ นี่ แล้วก็อันนี้นะ เป็นม้า ยูนิคอร์นนะคะ อันนี้ก็น่ารักเหมือนกัน ใครยังไม่มีก็ไปดูได้นะที่ร้านลีโอ toys นะคะ ตัวนี้จะมีแม่มีอยู่2สี จะเป็นสีขาวกับสีฟ้า แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น ตัวเม่น อันนี้รีวิวไปแล้ว ใครยังไม่ได้ดูคลิปก็ฝากติดตามเข้าไปชมด้วยนะคะ ตัวเม่นที่มีผลไม้อยู่บนหัวมันน่ารักมากเลยนะตัวนี้รู้สึกจะมี2สีนะ จะเป็นม่วงกับสีชมพูออกโอรสโอรสหน่อยนะคะ ตัวนี้น่ารักแล้วก็นุ่มมากด้วยของเล่ยเล่ยของเล่ยเล่ยรู้สึกว่าเนื้อเขาจะดีกับทุกตัวเลย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น กระดูกหมาแม่มี3สีเลย นี่อันนี้ของร้าน ลีโอ toys ส่งให้รีวิวนะคะ นี่นะน่ารักมากใครยังไม่มีก็สามารถไปจับไปจองกันได้นะคะ ที่ IG ของร้านลีโอ toys นะมีจำหน่ายนะคะ นี่ เดี๋ยวเราค่อยมานับกันเนาะเดี๋ยวแม่เอาขึ้นมาให้ดูก่อน โอเคแล้วก็นี่ก็จะเป็น ก๊อตจิของน้องมุกค่ะ น้องมุกชอบมากตัวนี้ นี่ น่ารักนะ ตัวนี้ก็ของน้องเฟรมเหมือนกัน กลิ่นแบบออกแอปเปิลเขียวอ่ะ หอมๆแบบแอปเปิลเขียว น่ารักตัวนี้ ตัวนี้ก็มาแรงนะช่วงนั้นนะที่ออกมาใหม่ๆ รู้สึกว่าของจะมีอยู่หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะ ตอนนี้นะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น ปลาวาฬปะ ปลาโลมาหรือปลาวาฬตัวเนี้ย ก็จะเป็นวาฬเนาะมิลลี่นี่น่ารักมากอยู่ในกล่องนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น วอฟเฟอร์ของฟิล์มฟิลนะคะ อันนี้นะจะเป็นแบรนด์ของน้องฟิล์มน้องฟิลนะคะ แล้วก็ทำร่วมกับหวายเนาะ อันนี้น่ารักก็รีวิวไปแล้วฝากติดตามด้วยนะคะ ฝากเข้าไปชมด้วยนะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น อันนี้ได้มาจากน้องน็อตค่ะ เล่นกิจกรรม มันจะเหมือนครัวซองอันเล็กๆน่ารักมากตัวนี้ แล้วก็อันนี้ก็เป็นหมีแบร์ที่แม่รีวิวไปแล้ว ตัวนี้ก็น่ารักจริงๆ อันนี้นะ KT นะคะเบเกอรี่นะคะ KT เบเกอรี่น่ารักมาก รู้สึกว่าจะชื่ออะไรคุมาตะปะถ้าจำไม่ผิดนะคะ แล้วก็ชิ้นต่อไปเป็นชิ้นใหญ่อลังการค่ะแพนด้าเอกค่ะ ตัวนี้น่ารักเหมือนกันแม่ชอบมากอะไรที่มันใหญ่ๆอลังการนะคะ คือเวลามันเล่นแล้วมันก็เต็มไม้เต็มมือดีเนาะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นนี่ โดนัทหัวใจหรือเปล่ากาเล็กซี่นะคะ อันนี้น่ารักเหมือนกันนะ อันนี้ก็ของ d c o m e Shop กับ ทำร่วมกับอะไรสักอย่างนะ อันนี้ก็ได้มาจากร้านลีโอ toys นะคะ อันนี้ก็จะนุ่ม slow สีกาเล็กซี่แบบว่าสวยมาก ติดตามด้วยนะคะคลิปเนาะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นดอกกุหลาบค่ะ อันนี้พี่หมิวก็ซื้อมาจากร้านลีโอ toys นะ Rose Baby Rose ต่อไปก็จะเป็น ลิงอาริดี้อันนี้ยังไม่ได้รีวิวเลย เหมือนกันนะ เอามาให้ดูก่อน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหมาตัวนี้ก็ยังไม่ได้รีวิวเหมือนกันนะ เพราะว่ารีวิวไม่ทันเลยช่วงนี้น้องไปโรงเรียนกันค่ะ นี่ก็ของพี่สแตมก็ได้มาเหมือนกัน ไม่พลาดนะคะ ของพี่สแตมเอาไว้ตรงนี้ นี่นะก็น่ารักด้วยตัวนี้เป็นปิงซูนะคะโอ้โหไม่ห่อเลยทีเดียว แล้วก็ ซาลาเปายังไม่หมดนะซาลาเปา แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นที่ได้มาจากร้านชวานะคะ ซาลาเปาแล้วก็ตัวนี้ เป็น รู้สึกว่าจะเป็นขนมปังหรือเปล่าแม่ไม่แน่ใจนะ ถ้าพูดผิดขอโทษนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น เบอร์เกอร์เหรอนี่นะ อันนี้ยังไม่ได้แกะยังไม่ได้รีวิวเหมือนกันเยอะมาก เดี๋ยวรอสต็อกรีวิวเพียบเลยตอนนี้ แล้วก็ ตัวต่อไปก็จะเป็น Candy Egg นะคะ Miss Candy Egg ตัวนี้รีวิวไปแล้วน่ารักฟุ้งฟิ้งมากน้องหมิวรีวิวไปนะคะ แล้วก็โดนัทคิตตี้ตัวนี้ก็ไม่แน่ใจว่าได้มาเมื่อไหร่นะ เพราะว่ามันนานมากแล้วมันได้มาหลายที่ อันนี้จะเป็นม้า ยูนิคอร์นแบบว่าน่ารักชอบมากตัวนี้ขอบอกเลย น่ารักจริงๆฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งมากนะคะ แล้วก็ตัวต่อไปจะเป็น โอ้ย นี่เค้กค่ะ Happy Birthday ใครยังไม่มีรีบไปจับไปจองได้เลยนะคะ ตอนนี้นะ ที่ร้านลีโอ toys มีจำหน่ายอยู่แม่ก็ได้มา2สีเลยนี่ น่ารักมาก เก็บเป็นคอลเลคชันเลยน้องหมิวน้องมุกแบบว่าคนละก้อนไปเลยทีเดียว เดี๋ยวขอขยับหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมานับให้ดูกันนะว่า มีทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ บนโต๊ะนี้นะแบบมันเยอะมาก แล้วก็ต่อไปเป็นตัวนี้ก็ยังไม่ได้รีวิวเหมือนกันเดี๋ยว มาทีละอย่างเหลือ2ชิ้นสุดท้ายหรือเปล่า แต่ในกล่องก็มีอีกนะคะ เดี๋ยววันหลังจะมาอัปเดตให้ดูเอาคร่าวๆกองนี้ก่อนเนาะ อันนี้จะเป็นยาน UFO หรือเปล่า แม่ไม่แน่ใจนะที่จะมี นะคะปอมปอมชีอ๋อ อันนี้นะจะเป็นเดี๋ยวรอรีวิวนะคะ เพื่อนๆก็รอติดตามนะ อันนี้เป็นชิ้นใหม่เหมือนกันว้าย เยอะมากตอนนี้เก็บไปเก็บมาเริ่มเยอะแล้ว แล้วก็ชิ้นสุดท้ายอันนี้แบบชอบมากค่ะ น่ารักค่ะ อุนจิค่ะมิซิสอุนจินะคะ อันนี้นะน่ารักมาก ได้เป็นสีเหลืองนะคะ อันนี้นะทั้งหมดเนาะที่มี แล้วก็มีอีกเปล่ามีอีกเปล่า มีอีกอะแต่อยู่ในกล่องอะเดี๋ยวแม่เอาไว้เดี๋ยวมาแกะให้ดูที่หลังแล้วกัน เดี๋ยวเรามาดูกองนี้กันก่อนแล้วกันนะคะ ว่ามีทั้งหมดกี่ชิ้นนะคะ อันนี้จะเป็นของแท้ทั้งหมดนะที่สะสมมานะคะ เดี๋ยวเริ่มตั้งแต่ซ้ายมือเลยดีกว่า อันนี้จะเป็นม้ายูนิคอร์นนะคะ ชิ้นที่1แล้วก็ซาลาเปาชิ้นที่2แล้วก็ปิงซู3แล้วก็โลก4แล้วก็ยาน UFO ปอปอม ชีสนะคะ5แล้วนะ5แล้วอัปปาก้าเดี๋ยวตัวใหม่จะมาเร็วๆนี้นะคะอันนี้เป็นรุ่นเก่านะอันนี้น่ารักมากนี่ อัปปาก้าชิ้นที่เท่าไหร่แล้ว6นะคะ แม่ความจำแบบสั้นอะ6แล้วก็ของแตงโมมะพร้าว7อ่ะขอเอาออก7นะ เป็ดไอติมเป็ด8อันนี้ของน้องเฟย์แล้วก็พีช9แล้วก็ไข่ แพนด้าเอก10แล้วก็แคนดี้เอก11 11ชิ้นแล้วนะแล้วก็อันนี้นะคะ12แพนกวินนะ12ของไอบูมแล้วก็อันนี้นะเค้กนะคะ13อันนี้ หมานะ14นี่นะคะอันนี้ของราชวานะคะของพี่กิฟต์14แล้วนะ แล้วอันนี้ก็เป็นพีชมินิพีชนะคะ15อุ้ย หลุดหมดแล้วอ่ะกลับมาจะโดนบ่นเนี่ย15อันนี้16อาวาดอฟฟี่แล้วอันนี้แคคเกอร์มินินะคะ17แล้วที่มือแม่ ดอกกุหลาบโอเคเริ่มจะพูดไม่ทันไม่ออกละ18แล้วเนาะ18แล้วกุนจิ19มาเลย20คิตตี้21ก็จิ22ว้าย หล่น22นะแล้วก็ถั่วค่ะคิวตี้ค่ะ23อันนี้รู้สึกจะนับเป็น24ก็ได้แล้วมี2ชิ้นนะคะ23นะ แล้วก็ตัวนี้23แล้วอ่ะขอทางนี้ก่อนแล้วกันเป็นโดนัทคิตตี้นะคะ24แล้วก็วอฟเฟอร์ของฟิล์มฟิลนะคะ25เค้ก26 2ชิ้น27นะ27แล้ว27แล้วก็ ยูนิคอร์นมานะยูนิคอร์น27 28 29นับผิดหรือเปล่าไม่รู้29แล้วเม่นนะคะ30แล้วก็ ตัวตุ๊กตากิโมโน31แล้วก็หัวใจกาแล็กซี่32แล้วก็กระดูกหมานะแม่มี3ชิ้นก็จะเป็น3ชิ้นก็33 34 35นะคะนี่นะ35แล้วนะ35แล้วก็36 37 38 38แล้วนะ39นะคะ แล้วก็40แล้วก็ชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นตัวนี้หมี41ทั้งหมดมี41ชิ้นนะตอนนี้นะคะที่แม่ยังขนให้ดูคร่าวๆนะขนขึ้นมาให้ดูคร่าวๆนะคะ ก็ เยอะไหมก็เยอะพอสมควรสำหรับแม่นะคะเพราะแม่ก็ตั้งแต่เด็กๆแม่ก็ยังไม่เคยได้ของเล่นเยอะขนาดนี้นะคะ ก็พี่หมิวกับน้องมุกก็ได้เยอะมากนะตอนนี้นะมีทั้งหมด41ชิ้นนะคะแล้วเดี๋ยวถ้ายังไงก็ แม่ก็ได้ทำตามคำขอที่เพื่อนๆอยากรู้แล้วนะว่าพี่หมิวมีสกุชชี่กี่ชิ้นนะคะ กับน้องมุกนะคะ ก็ 41 ชิ้นนะของแท้ณตอนนี้ที่แม่เอาขึ้นมานะคะ แต่มันจะมีในกองลังข้างล่างอีกตรงเนี้ยอีก2กล่องอะที่ยังไม่ได้รีวิวอะค่ะ เดี๋ยวก็เอาไว้อีกสักประมาณสักพักนึง เดี๋ยวจะเอามานับอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะ ว่ามีทั้งหมดกี่ชิ้นนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้ค่ะ ใครที่ติดตาม Mew Mook Channel นะคะ แล้วก็ชอบคลิปของน้องนะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ แล้วอาจจะมีคลิปแปลกๆ คลิปสนุกๆนะคะ มาให้เพื่อนได้ชมกันอีกค่ะสำหรับวันนี้แม่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้ายังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย